ใช่แต่ว่ามันเล็กอยู่
อะไรมันมีมด โอ๊ย
น้องพิงจับห่วงยางไว้สิลูก
อะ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  ป๊าป๊าจ๋า ถอดได้ไงอ่ะ
อ่ะไปตรงกลางสิลูก
ลอยไปได้ไงเอ้ย
อ้าว ไม่น่ารักเลยลูก ไม่น่ารักเลยนะคะ
น้องพิงมาตามเพียนี่ไปตามไป
ตามเอลลี่ไปลูก เอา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 ตี
จับสองข้างเลยจับสองข้างโอ้ยน้องพิง
จะไปไหนแล้วทีนี้จะขึ้นแล้วเหรอลูก อ้าวเวลาน้องพิงค์ไปทะเลทำไงอ่ะ
พี่อยู่แต่ตรงนั้นแหละพี่
ฮะ
แต่ตรงนั้นแหละ ที่แบบตื้นๆน่ะจะเริ่มมาเลย
เอาเหรอ
ไปไหน
ไปไหนแล้วลูก ไม่ลงไปเหรอคะ
ลงแหละ
อ้าวลงไปหาเอลลี่แล้ว โอ้ย <laughs> อ้าย
โอ๊ยอย่ามาบักนะอยากขึ้นบันไดแล้ว
อ่าไอลี่ก็ไม่แกล้งเพื่อนสิลูก อ่ะขึ้นมาก็ขึ้นมาค่ะ ค่ะน้องพิงค์เล่นต่อแล้วเห็นไหม ขึ้นมาไหมลูก โอมโอ้ย
อ้าวดาดี้
อ่ะไปไป
ไม่เป็น
อ่ะเก่งลูกเก่ง เก่งค่ะ ไป
หนูอยากทำมาแล้วเองอ่ะหนู
จ้าจ้าลงไปลูก
หนูก็จบเป็น
หนูก็จมเป็น
จบเป็นนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวจมจะจมตามได้เมื่อกี้หนูจบ
ค่อยๆเอลี่ค่อยๆโดดลงไปเลย
อ้าวหนูโดดไม่ได้หนูอยากขึ้นลง
เอาโดดลงไปไม่ได้ เอาทำไงทีนี้ เอา
เอามือตีไปไหม